ร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเกรดพรีเมียม ราคาก็ดี
อืม กินไปเท่าไหร่เนี่ยสามสี่กระดอง มันมันมากเลยอ่ะ move on ไม่ได้จริงๆ พี่กินคนเดียวได้สามอันเลยป่ะ เราจะ <laughs> สรุปกินอยู่อย่างละคำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Cheetarchannel จ้า ก็เปิดคลิปในรถอีกแล้ว มันเป็นอะไรนักหนาจ้าไม่เข้าใจ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงชีต้ารีวิวไปเรื่อยจ้า รีวิวไปเรื่อยวันนี้มาแบบหิวหิวอีกแล้ว เรื่องเกิดจากว่าอยู่ๆก็นึกอยากอารมณ์ผู้หญิง เข้าใจปะใครที่เป็นโรคอารมณ์ผู้หญิงอยู่ก็จะนึกอยากกินนู่นกินนี่กินนั่น แล้ววันนี้ก็นึกอยากกินอาหารญี่ปุ่นขึ้นมาทันที แล้วก็ทำยังไงก็เลยโทรหาน้องผู้ช่วยว่าแบบน้องขาพี่ต้าอยากกินมากเลย มีร้านไหนบ้างอะไรอย่างนี้แล้วน้องก็แบบพี่ขามีหนึ่งร้านค่ะเด็ดดวงพวงองุ่นมากค่ะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเกรดพรีเมียม ราคาก็ดี เฮ้ยพิษณุโลกเรามีแบบนี้ด้วยเหรอ เรามีร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นเกรดพรีเมียมขนาดนั้นเลยเหรอเราราคาก็ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันเลยจ้ะ ฮัลโหลทุกคนเราถึงแล้วค่ะที่ร้านโอชิเน่นะคะ
กินอะไรกันดีคะวันนี้
วันนี้เหรอจริงๆอ่ะเขามีหลายราคานะแต่ที่เราเลือกกันมาก็คือเป็นแบบพรีเมียมเอาสูงสุดเลยก็คือเขามีราคาตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยป้าเจ็ดร้อยแต่ว่าเราเรามาแบบสายหรูสายแพงเราก็ต้องเป็นเท่าไหร่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะจ๊ะก็คือเอาเป็นเซตนี้แล้วกันเพราะว่าเซตนี้มันเป็นแบบพรีเมียมก็คือเราได้ทานทุกสิ่งอย่างเลยเมื่อกี้วิ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่อยากจะกิน
อ่าเมื่อกี้วิเคราะห์กันแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันมันตอบโจทย์ที่สุดเดี๋ยวเรามาเริ่มการสั่งเลยเราจะสั่งยังไงดีวิถีฮิตของเราก็คืออ่าเอาทั้งหมดเนี้ยค่ะ
สั่งที่อยากจะ <laughs>
ไปสั่งพวกเมนูบุฟเฟ่ต่างๆก่อนละกันแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารไปพร้อมกันเลยทุกคนตอน นี้แบบหิวมากเลยไปเดี๋ยวไปสั่งอาหารกันจ้ะ อืมหอมมากทุกคนอันนี้ดีมากพอมานั่งปุ๊บสิ่งแรกที่เขาเอามาเสิร์ฟเลยก็คือไข่
มันป
มันปู
ู
สองคนละสองกระดองนะจ๊ะคุ้มนะน้องว่าคุ้มปะ
คุ้มมาก
พี่ว่าคุ้มนะจากดูอันนี้แค่แค่นิดเดียวนะคะเดี๋ยวมาอีกเซตหนึ่งเดี๋ยวไปรออีกเซตหนึ่งทุกคน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยจ้า มาแล้วจ้า เต็มโต๊ะมากเวอร์ เต็มโต๊ะจริงๆ เยอะมาก กินกันหมดปะ อันนี้คือสองคน แล้วก็อันนี้ที่ชอบมากทุกคน อันนี้เป็นข้าวด้งต่างๆนะ อันนี้เป็นข้าวต้มต่างๆ มีเป็นข้าวหน้าอิกุระนะคะ เป็นไข่แซลมอน แล้วก็เป็นตัวปลาไหลใช่ปะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวหน้าปลาไหล เห็นไหมทุกคน น่าทานปะ ฟัวกราว น่าทานมากเลยอะ แล้วก็ใกล้ๆของตาตอนนี้นะคะ ตรงนี้เป็นคนแล้วก็อันนี้เป็นเซตซาซิมิใหญ่เท่าหน้าเห็นปะใหญ่เท่าหน้าจ้ะใหญ่กว่าหน้าไม่ใช่ใหญ่เท่าหน้าไม่งั้นจะบอกว่าหน้าฉันใหญ่มาก แล้วก็อันนี้เป็นเซตซูชิต่างๆ ด้านซ้ายมือของตานะทุกคนเห็นไหมอ่าแซลมอนกับสาหร่ายก็กินคู่กันนะจ๊ะ คือบอกก่อนนะว่าวันนี้อาจจะกินไม่ได้ครบทุกเมนูเพราะว่าบางเมนูเป็นเนื้อ แต่ถ้าเราสั่งเนื้อมาเพราะว่าอะไรน้องผู้ช่วยเราทานเนื้อจ้ะ <laughs> เราจะให้น้องเป็นคนเทสเนื้อนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนกับอะไรก่อนดีอยากลองเป็นมันปูก่อนก็ได้อุ้ยน่าทานมากทุกคนเอ้ยนี่
เห็นไหมจ้ะ วันก่อนเราลอง
อืมเอาเลยนะ
เอาเลยจ้ะ
เราได้แตกมากเลยอะ น้องดีมากโอ้ยมันคือเขาใส่แบบใส่ข้าวมาในเนี้ยเป็นแบบข้าวคลุกมันปูแล้วก็ใส่เป็นไข่กุ้งอ่ะ อืมอร่อยมากหวานอ่ะมันนวลนวลเค็มเค็มมันมันทุกคนอันนี้มันไม่ร้อนแล้วนะเพราะว่าตั้งไว้สักพักแล้วเมื่อจะถ่ายอ่ะพักอันนี้ไว้ก่อนไปที่อย่างอื่นบ้างอยากลองเป็นปลาไหลย่างนี่เห็นปะ หืมหืมมันละลายได้กลิ่นย่างนิดๆหอมหอมกลิ่นย่างไม่เหม็นคาวเลยนะคือบอกก่อนทุกทีจะไม่ใช่คนชอบกินแบบปลาไหลย่างขนาดนี้ปลาไหลญี่ปุ่นย่างเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันมีกลิ่นคาวแต่อันเนี้ยไม่คาวลองเป็นปลาไหลกับข้าวมั่งดีปะจืบ หืมน้ำซอสที่ราดดีมากอะละมุนตุ้นเข้าใจคำว่าละมุนตุ้นปะมันนวลข้าวแบบพอดีหุงพอดีแบบหนึบหนึบต่อเลยไม่รีรอเพราะว่ารีบมากเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินอันนี้มากจ้ะนี่คือไข่แซลมอนหรืออิกุระนั่นเองนะจ๊ะไข่แซลมอนเป็นหนึ่งในของที่ชอบที่สุดในชีวิตนี้เรารู้สึกว่าเราชอบไข่แซลมอนมากบุฟเฟ่ที่นี่คือถ้าสั่งเป็นพรีเมียมคุณดูไข่แซลมอนที่เขาให้มาเขาให้มาแบบจุกๆนี่เขี่ยเข้าไปนี่ลึกนะจ๊ะกว่าจะเจอข้าวเห็นไหมแสดงว่าคือเขาให้แบบให้ไข่เยอะมากอืม หืมทุกคนไม่ต้องใส่ซอสเลยเลยเขาราดซอสมาแล้วไข่มันแตกแบบโป๊ะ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 ในปากอะไรอย่างเงี้ยดีมากที่นี่เขาบอกว่าวัตถุดิบก็คือนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะก็คือมันสดเอาใช้ตะเกียบไม่สะสมกับใจเดี๋ยวเราใช้ช้อนดีกว่านี่อย่างนี้เลย อือดีมาก อ่ะอันนี้ต่อไปนะคะเป็นขี้ปลาถาเดียวนะคะแล้วก็เป็นไข่ออนเซนอันนี้เป็นเออฟัวกราวนะคะ
อืมปลาที่นี่เขาย่างดีเนาะมันหอมอ่ะมันก็ฟัวกรา อืมฟัวกราไม่คาวเลยฟัวกราหวานมากอืม ดี ดีเลยนี่ก็คือเป็นซูชิของเขานะคะอยู่ในเมนูบุฟเฟ่ต์เหมือนกันเป็นซูชิหน้าตับห่านฟัวกรานั่นเอง อืมไม่คาวไม่เหม็น ไม่เลี่ยน ย่างแห้งพอดีฟัวกราเขาย่างแห้งมากถ้าคนไม่ชอบกินฟัวกราที่มันนิ่มๆแย่ๆอ่ะทุกคนที่นี่ตอบโจทย์เพราะว่าเขาย่างแห้งแล้วเราไปต่อกันที่แซลมอนห่อด้วยสาหร่ายกันดีกว่าอันนี้เขาหั่นแบบเป็นสี่เหลี่ยมเต่าอะลูกเต่าเล็กๆห่อเลยกินแบบญี่ปุ่น นี่ห่อแบบนี้แล้วเราก็เทด้วยนี่ซอสวาซาบินิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ทำการกร่วมเข้าไปจ้ะ อือ จริงๆอยากให้ได้ยินเสียงกรอบของสาหร่ายอะแต่เราวางไว้นานเว้ยทุกคนมันไม่กรอบแล้วอืม อร่อยเปิดรสชาติด้วยปลาดิบไปแล้วเราก็ต่อที่นี่คือหอยนางรมญี่ปุ่นราดซีฟู้ดนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะโหตัวใหญ่มากหมดคำปะเนี่ยคือถ้ากินแล้วมันหลุดร่วงก็ตามนั้นแหละ หลุดร่วงก็คือมันใหญ่อะมีสาหร่ายด้านล่างด้วยไปแล้วนะคะหนึ่งคำเต็มๆ อืมอืม หวานหวานมากมันก็ไม่ได้เหม็นไม่มีกลิ่นคาวนะจ๊ะดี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 อันนี้คือปลาอีกอันหนึ่งเป็นซาซิมิเหมือนกันจืด อืมอืมฮามาจิดีมากไม่เหม็นนะสดมากเลยนะพวกซาซิมิเขาอะไอพวกเนื้อเดี๋ยวจะให้น้องผู้ช่วยลองนะทุกคนอันนี้เป็นหอยเชลล์ตัวใหญ่ยักษ์บิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่ม อืมหวานเด้ง อืม กินแล้วตัวต้องเด้งไปด้วยเพราะว่าหอยเขาเด้งมากมาลองน้องกุ้งดีกว่าอืมนี่คือกุ้งอาร์เจนตินาใหญ่มากเห็นปะขอดึงไปก่อน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดึงหัวแต่หางหลุดคืออะไรวะอืมจิ้มนะคะจิ้มวาซาบิเยอะๆแล้วเราก็กินเข้าไปเลย อืม อืมหวาน ผมกินแก้มอันนี้ หวานกรอบไม่เละมันหนุบๆอะกุ้งอะกุ้งอาร์เจนตินาดีนะอันนี้เป็นเฮ้ยนี่ไงลองอันนี้ก่อนอันนี้เป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นย่างเนย อือหืออือหือ สดหนึบหวานหน่อยหนึ่งสรุปก็คือดีแหละหืมดีมากเลยอ่ะทุกคนอยากรู้เหตุผลวิต้าไม่กินเนื้อปะเอาไว้เดี๋ยวเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำบอกกันในนั้นแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูเนื้อกันบ้างดีกว่าเนื้อเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องผู้ช่วยเป็นคน ช่วยลองเราถ่ายกันมานานแล้วคือน้องวากิวก็คืออยู่บนไฟนานมาก
จนตอนนี้น้อง
น้องเป็นวาแกวไปแล้วไม่ใช่วากิวอันนี้เป็นเนื้อวากิวทุกคนเดี๋ยวให้น้องผู้ช่วยลองนี่นะคะเนื้อวากิวชิ้นใหญ่ๆไปเลยจ้า
โอเคจะทำอะไรอ่ะ ไม่เหนียวเลย
จริงเหรอ
จริง
โอ้เกินคาดว่ะรสชาติเป็นไงบรรยายรสชาติหน่อยหอมเนยเขาใส่เนยหรือเปล่าก่อนหรือว่ามันเป็นกลิ่นของมันเนื้อวากิวหรือเปล่า
ดี คือมันหอมเนย อาจจะอย่างนั้นแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่เหนียวเลย
ใช่
เลยอ่ะ
เลย
อืม
เลยจ้ะไม่เหนียวเลยน้องบอกมาว่าอย่างนั้นแล้วนะจ๊ะไอติมมาแล้วทุกคนที่นี่เขาพิเศษด้วยเขามีไอติมหลายรสชาติอันนี้รสนมหูยหอมมากเลยอันนี้ชาเขียว
นี่จะเป็น two-tone ค่ะนมกับชาเขียว
อ๋อก็คือเอาง่ายๆว่ามีสองรสแต่อันนั้นเป็น two-tone ก็คือเป็นสองรสรวมกันขอบคุณนะคะพี่กินคนเดียวได้สามอันเลยปะเราจะ <laughs> สรุปกินอยู่อย่างละครับอ่ะมาชิมกันเลยอันนี้รู้สึกจะเป็นมันคือไอติมนมฮอกไกโดนะจ๊ะนี่เนื้อเป็น
ได้กินหมด
soft cream แบบนี้เว้ยเว้ย อืมมันไม่ได้แบบนมนมอ่ะเข้าใจปะแต่มันแบบมันมีความแบบละมุนอืมละมุนละมุน ไม่หวานมากใครที่กลัวอ้วนก็ก็อ้วนอ่ะ
กินเถอะ
กินไปเถอะถ้ากินเยอะขนาดเนี้ยแล้วไม่ต้องกลัวหรอกอันเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่กินนะทุกคนมันปูเราจะกินแต่ว่าเรารอให้น้องสุกก่อนเนี่ยเรายังแวบไปมันปูอีกรู้แล้วใช่ไหมว่าต้าปลื้มอันไหนที่สุดอ่ะมันก็นั่นแหละอันไหนกินเยอะๆอันนั้นแหละคือชอบมากไปกันที่อีกอันนึงคือ
ชาเขียวครับผม
ชาเขียวเหนียวเหนียว อืมไอติมชาเขียวอืมไม่หวานมากนวลมันก็หอมชาเขียวแต่แต่จะไม่ใช่ชาเขียวแบบสากคออ่ะถ้าใครเคยกินชาเขียวมันจะแบบเป็นผงชาเขียวที่อยู่ในไอติมนึกออกไหมเวลามันละลายอ่ะมันจะเป็นแบบเม็ดเม็ดสากๆอยู่ในคอแต่อันเนี้ยไม่สากคอนะก็เนียนเนียนกลืนไปได้เลยอร่อย อืมเป็น two-tone ตื้อๆ อืมชื่นใจจัง อืมกินของเขาได้อีกชุดหนึ่ง <laughs> เวอร์ไปปะโอเค อืมอร่อยมากโอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะง่วงไปมากกว่านี้นะคะเพราะว่ากินอิ่มมากแล้วก็แน่นมากตอนนี้อาหารเราก็คือหมดไปเยอะมากแล้วนะคะสองคนกินได้ขนาดนี้ก็คือสุดแล้วสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณโอชิเนสาขาพิษณุโลกมากนะคะวันนี้เขาสนับสนุนอาหารเราค่ะ เย่ขอบคุณมากนะคะวันนี้อาหารก็อย่างที่บอกไปทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองดูกันเนาะอันไหนที่ต้าแบบกินแล้วแบบกรีดการ์ดมากมายอันนั้นคือแบบถูกใจมากแต่ท้ายสุดเราก็อยากให้ทุกคนมาลองชิมกันที่นี่นะคะเขามี หลายเกรดนะคะ มีทั้ง à la carte มีทั้งแบบบุฟเฟ่ทุกคนก็ลองเข้าไปดูได้นะคะที่เพจเดี๋ยวต้าจะแปะเพจไว้ให้นะคะชริงเป็นเพจโอชิเน่นะคะ จริงๆแล้วร้านอาหารญี่ปุ่นโอชิเน่เนี่ยเขามีหลายสาขานะทุกคนทั่วประเทศ ตอนนี้มีเกือบ ยี่สิบ สาขาแล้วนะคะ ใครที่สะดวกอยู่จังหวัดไหนลอง search ดูจังหวัดตัวเองแล้วกันว่ามีสาขาที่จังหวัดตัวเองไหมนะคะ แต่ถ้าใครอยู่พิษณุโลกนะคะ ก็มาได้นะคะ อยู่ติดกับตึกแอมเวย์นะคะ ถ้ามาพิษณุโลกนะ แต่ถ้าใครไม่ใช่คนพิษณุโลกแล้วแบบไม่แน่ใจก็ search นะคะ ในเพจเขาเขามีแผนที่ให้นะทุกคนก็ไปดูกันนะคะว่ามากันยังไงนะคะ โปรโมชั่นของเขานะคะ วันเกิดนะคะก็คือจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งโต๊ะนะจ๊ะสำหรับไลน์บุฟเฟ่เออก็คุ้มไปอีก แล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นหลากหลาย แตกต่างกันไปลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรไปเรื่อยๆ ก็ให้ทุกคนไปติดตามอัปเดตเขาได้นะคะ ในทางเพจของโอชิเน่พิษณุโลกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างคะรู้สึกแบบเพลิดเพลินไปกับต้าหรือเปล่านะคะ คลิปหน้านะคะต้าจะไปกินไปแซ่บที่ไหนจะไปรีวิวอะไรหรือจะไปเที่ยวที่ไหน หรือจะมาอัปเดตเรื่องความสวยความงามอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะกับ Cheetarchannel จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบาย อืมดี
กินอีกแล้วเหรอเนี่ยอันนี้คือสั่งอันที่สองแล้วนะ
เสร็จที่สองแล้วมันปูทุกคน
มูฟออนไม่ได้เลยจ้า
เฮ้ยมัน move on ออกไม่ได้จริงๆมันดีมาก บอกเลยนะ มาที่เนี่ยสั่งเถอะแบบพรีเมียมอ่ะเพราะว่าทุกคนจะได้กินข้าวคลุกมันปูแบบเต็มๆอย่างเงี้ยมันหอมมากเลยนะ อืม กินไปเท่าไหร่เนี่ยสามสี่กระดอง
เขาให้ เขาให้คนละสองให้คนละ
อืมเขาให้คนละสองกระดองแต่ถ้าอยากกินเพิ่มก็สั่งเป็น à la carte เอามันมันมากเลยอ่ะ move on ไม่ได้จริง
คือฉันชอบมาก
ทำไมเป็นคนเซ่อซ่าอะไรอย่างงี้อร่อยมากเดี๋ยวย่างน้องไว้หน่อยหนึ่ง